ช่วยด้วยค่ะ ใครก็ได้ ใครก็ได้ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยหนูด้วย ในคืนวันหนึ่ง เด็กหญิงผู้มีนามว่าซาร่ากำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่างด้วยความตกใจ และสิ่งสิ่งนั้นก็คือ หนอนสะพาน สัตว์ประหลาดที่มีขนาดตัวค่อนข้างใหญ่ แม้ว่าใบหน้าของมันจะดูน่ารัก แต่ว่ากันว่าใบหน้านั้นเป็นเพียงเปลือกนอกที่ซ่อนใบหน้าอันน่ากลัวของมันเอาไว้ เพราะมันมีนิสัยที่ดุร้าย มักจะอาศัยอยู่ใต้สะพานขนาดใหญ่ และออกล่าเหยื่อในตอนกลางคืน โดยเหยื่อของมันมักจะเป็นมนุษย์ อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามา ใครก็ได้ช่วยด้วย ปล่อยนะ แม้ว่าซาร่าจะวิ่งหนี แต่สุดท้ายสาวน้อยก็โดนจับตัวเอาไว้ได้ และในตอนนั้นเอง เจ้าหนอนสะพานก็ได้เผยใบหน้าที่แท้จริงของมัน ว้ายหิวจุงเบย ทันใดนั้นหนอนสะพานก็ได้หย่อนสาวน้อยซาร่าลงไปในปาก ดูเหมือนว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น พลังงานสีม่วงได้ครอบคลุมร่างของซาร่าเอาไว้ และพาร่างของเธอลอยออกมาจากอันตราย และคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ก็คือ โชคดีจังเลยนะหนูน้อยที่ฉันมาทันเวลาพอดี ไม่งั้นล่ะก็เธอโดนเจ้าหนอนสะพานนั่นเขมือบกินเป็นส้มผักเสี้ยนไปแล้ว ฮะ ส้มผักเสี้ยนวะซ่านว่าแต่คุณเป็นใครกันคะ ทำไมถึงทำแบบนี้ได้ ฉันน่ะเหรอ ฉันก็คือ Black Book มือปราบสิ่งลี้ลับยังไงล่ะ ว่าจบ Black Book ก็กระโจนเข้าใส่หนอนสะพานในทันที ทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือด แม้ว่าหนอนสะพานจะมีพละกำลังที่มหาศาล แต่ทว่าเมื่อเทียบกับความสามารถของแบล๊คบุ๊คแล้วนั้น ภายในไม่กี่วินาทีแบล๊คบุ๊คก็สามารถสยบหนอนสะพานได้อย่างง่ายดาย เอาล่ะเจ้าหนอนสะพาน ถึงเวลาที่ฉันต้องปิดบัญชีแกแล้วล่ะนะ ตายซะ ฮิยา ไม่ได้นะ อย่าทำอะไรเจ้าสโนว์เด็ดขาด ปล่อยมันไปนะคะ เอ๋ เจ้าสโนว์งั้นเหรอ นี่เธอพูดเรื่องอะไรนะ่ะ สาวน้อย ก็ เจ้าหนอนสะพานตัวนั้นน่ะ มันชื่อสโนว์ มันเป็นเพื่อนของหนูเองค่ะ เพราะฉะนั้น อย่าทำอะไรมันเลยนะคะ เพื่อนงั้นเหรอ แต่ว่าเมื่อกี้เจ้าหนอนสะพานนี่เกือบจะเขมือบเธอเข้าไปทั้งตัวเลยนี่นา ฉันไม่คิดว่ามันจะเห็นเธอเป็นเพื่อนของมันหรอกนะ สาวน้อย
ไม่ใช่สักหน่อย เจ้าสโนว์น่ะ มันเห็นหนูเป็นเพื่อน เหมือนกับที่หนูเห็นมันเป็นเพื่อนนั่นแหละ แต่ว่า ตอนนี้มันกำลังป่วยอยู่ตั้งหากล่ะค่ะ
เฮ้ย นี่ ฉันรู้ว่าหนอนสะพานมันมีใบหน้าด้านนอกที่น่ารักและดูเป็นมิตร แต่เธอจะไปมโนแล้วคิดว่ามันเป็นเพื่อนของเธอไม่ได้หรอกนะ เพราะนั่นแหละคือความอันตรายของหนอนสะพานละ มันจะแกล้งทำตัวเป็นมิตรและหลอกให้คนเข้าไปหา จากนั้นมันก็จะจับกินเป็นอาหาร เพราะฉะนั้นน่ะ เลิกมโนแล้วกลับไปนอนกองก้นอยู่ที่บ้านได้แล้ว เจ้าหนอนสะพานนี่น่ะ ไม่มีวันเป็นเพื่อนของเธอได้หรอกนะ
นี่น้อย เลิกพร่ำอะไรตามใจตัวเองได้แล้ว คุณน่ะกำลังเข้าใจผิดอยู่นะ
หืม เข้าใจผิดงั้นเหรอ
หนูกับเจ้าสโนว์น่ะ พวกเราเป็นเพื่อนกัน พวกเราเป็นเพื่อนกันมานานแล้ว หนูจะเล่าทุกอย่างให้คุณฟังเอง
นี่ เป็นอะไรเหรอหนูน้อย มานั่งร้องไห้ทำไมตรงนี้เนี่ยเฮ้อเดี๋ยวฉันก็จับกินซะหรอก
ฮะ หนอนสะพานไม่อยากจะเชื่อเลย หนอนสะพานมีอยู่จริงๆเหรอเนี่ย
ก็มีจริงนะสิถามได้ เห็นอยู่เนี่ยมันตัวปลอมหรือไง ว่าแต่เห็นฉันแล้วทำไมไม่รีบหนีไปอีก ไม่กลัวฉันเลยหรือไงได้ข่าวว่าพวกมนุษย์เนี่ยมันรู้ความจริงแล้วนี่นา ว่าหนอนสะพานอย่างพวกฉันเนี่ย แม้จะมีหน้าตาน่ารัก แต่พวกฉันก็กินคนเป็นอาหารทำไมยังกล้าอยู่ตรงนี้อีก เดี๋ยวก็จับกินจริงๆซะเลย
ถ้างั้นล่ะก็ กินฉันเลย กินฉันได้เลย เพราะว่าฉันน่ะ อยากตายมากเลยล่ะตอนเนี้ย
เอ๋ อยากตายวะซ่านเธอนี่แปลกคนชะมัด นี่ ว่าแต่ทำไมเธอถึงอยากตายนักล่ะ เป็นอะไร เล่น Free Fire แพ้มาหรือไงเหรอ
เปล่าหรอก คือว่าฉันน่ะไม่มีเพื่อนเลยสักคน เพราะว่าเกิดมาหน้าตาขี้เหร่ คนอื่นๆก็เลยไม่อยากเข้าใกล้ ฉันก็เลยไม่มีเพื่อนกับเขา นั่นแหละที่ทำให้ฉันอยากตายล่ะ มันเป็นเหตุผลที่ฟังดูงี่เง่ามากเลยสินะ
อืม ใช่ นั่นมันเป็นเหตุผลที่งี่เง่าเตาตุนองุ่นแตงโมจริงๆ แต่จะว่าไปเธอก็ยังเด็กอะเนอะ เลยไม่รู้ภาษีภาษาอะไร นี่ ถ้าเธออยากมีเพื่อนแล้วก็ มาเป็นเพื่อนกับฉันไหมล่ะ
ฮะ เป็นเพื่อนกับนายงั้นเหรอ
เออ ใช่ ถ้าการมีเพื่อนมันทำให้ความรู้สึกอยากตายของเธอมันหายไป งั้นฉันก็จะเป็นเพื่อนของเธอให้เอง
เอ๊ะ แต่ว่า ถ้าเราเป็นเพื่อนกัน นายจะไม่จับฉันกินเป็นอาหารใช่ไหม
โอ้ย ถึงแม้ว่าหนอนสะพานจะกินมนุษย์เป็นอาหารก็เถอะ แต่ว่าฉันน่ะเป็นมังสวิรัติไม่กินเนื้อกินแต่ผัก เพราะฉะนั้นนะวางใจฉันได้เลย ฉันไม่กินมนุษย์เหมือนหนอนสะพานตัวอื่นๆแน่นอน โอ้โอ้น่ะ เห็นไหม พอพูดถึงเรื่องของกิน รู้สึกหิวขึ้นมาทันทีเลย ขอโทษนะ
อะหิวงั้นเหรอ งั้นเอานี่ไปกินซะสิ ฉันให้
เอ๋ นั่นมันแซนด์วิชผักนี่นา เอามาให้ฉันกินทำไมล่ะเนี่ย มันของเธอไม่ใช่เหรอ
ก็นายหิวอยู่ไม่ใช่เหรอ เพื่อนกันน่ะ ถ้ามีคนใดคนหนึ่งเดือดร้อน เพื่อนอีกคนก็ต้องให้ความช่วยเหลือ
หา งั้นก็แสดงว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้วสินะ ขอบใจเด้อ
เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้ล่ะค่ะ นับจากวันนั้น หนูกับสโนก็เป็นเพื่อนกันมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นอย่าทำอะไรเจ้าสโนเลยนะคะ หนูขอร้อง
แต่ว่าถ้าเจ้าสโนเป็นเพื่อนของเธอ แล้วทำไมมันต้องการที่จะทำร้ายเธอด้วยล่ะ มันเกิดอะไรขึ้น
เรื่องนั้นหนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ พอเมื่อสัปดาห์ก่อน จู่ๆเจ้าสโนก็หายตัวไป ส่วนหนูก็ตามหามันไปทุกที่ แต่ก็ตามหาไม่เจอเลย จนกระทั่งเมื่อตอนเย็นนี้ หนูไปเจอเจ้าสโนอยู่ที่สะพานใกล้ๆ แต่ว่ามันก็ตั้งใจจะจู่โจมหนูอย่างเดียวเลยอะ หนูคิดว่าเจ้าสโนมันน่าจะกำลังป่วยอยู่นะคะ
เดี๋ยวก่อนนะ เธอบอกว่าเจ้าสโนหายตัวไป แล้วพอเธอมาเจอมันอีกทีมันก็จะทำร้ายเธองั้นเหรอ งั้นมีความเป็นไปได้ไหมว่าหนอนสะพานตัวนี้ไม่ใช่เจ้าสโน แต่เป็นหนอนสะพานตัวอื่นน่ะ
เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ หนอนสะพานตัวนี้ต้องเป็นเจ้าสโนแน่นอน เพราะว่าที่แขนของมันมีผ้าสีฟ้าผูกเอาไว้ มันเป็นผ้าที่เราสองคนต่างก็มัดเอาไว้ที่แขนตลอดเวลา เพื่อใช้เป็นสัญญาว่า เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
เอ๊ะ งั้นเหรอ แต่มันก็แปลกนะ เพราะถ้าเธอสองคนเป็นเพื่อนกันจริงๆ เจ้าสโนก็คงไม่จับเธอกินแบบนี้หรอก มันเกิดอะไรขึ้นกับนายกันนะ เจ้าสโน ท่ามกลางความสงสัยนั้น จู่ๆ เจ้าสโนก็เริ่มมีอาการแปลกๆขึ้นมา ว้ายปวดหัว ปวดหัวเหลือเกิน ปวดหัว
ฮะ สโน นายเป็นอะไรไปนะทำใจดีๆไว้นะ ฉันอยู่นี่แล้ว
ซาร่าเหรอ นะนี่เธอหาฉันเจอได้ยังไงเนี่ยนะหนีไปเดี๋ยวนี้เลยนะ เธอต้องหนีไปให้ไกลจากฉัน ฉันอุตส่าห์หนีจากเธอแล้ว เธอตามหาฉันทำไมกันล่ะเนี่ย
เอ๊ะ นี่นายพูดอะไรของนายนะสโนว์ นายพยายามหนีฉัน ทำไม เราเป็นเพื่อนกันนะ ทำไมนายจะต้องหนีไปจากฉันด้วย
เฮ้ย นี่ ฟังนะ ซาร่า ตอนนี้นะมันมีบางอย่างเกิดขึ้นกับฉัน และเธอก็ต้องอยู่ให้ห่างจากฉันเอาไว้ ไม่เช่นนั้นแล้วก็ เธออาจจะตกเป็นอันตรายได้
นี่นายกำลังจะบอกอะไรกับฉันกันแน่ สโนว์
คำถามมากมายผุดขึ้นมาในหัวของซาร่าและแบล็คบุ๊ก ทั้งสองไม่เข้าใจเลยว่าเจ้าสโนนั้นกำลังพูดอะไรอยู่ เจ้าสโนจึงได้เล่าความจริงให้ทั้งสองฟัง เมื่อสัปดาห์ก่อน เจ้าสโนเริ่มควบคุมตัวเองไม่ได้ และมีอาการคลุ้มคลั่ง แม้ว่าปกติแล้วนั้น เจ้าสโนจะไม่กินมนุษย์เป็นอาหารเลย แต่ทว่าพอเจ้าสโนคลุ้มคลั่งขึ้นมา มันก็จะจับมนุษย์กิน โดยที่มันนั้นไม่สามารถบังคับร่างกายตัวเองได้เลย และสาเหตุนั้นก็มาจากชะตาชีวิตที่ถูกกำหนดไว้ของหนอนสะพานทุกตัว พวกมันถูกกำหนดให้เกิดขึ้นมาเพื่อขจัดมนุษย์ เพราะถ้ามีหนอนสะพานตัวใดไม่ได้กินมนุษย์เป็นเวลานาน หนอนสะพานตัวนั้นก็จะเสียสติและคลุ้มคลั่งออกมาไล่จับมนุษย์กินนั่นเอง ด้วยเหตุนี้เจ้าสโนจึงเลือกที่จะหนีไปจากซาร่าเพื่อความปลอดภัยของเธอนั่นเอง เข้าใจแล้วนะซาร่า เพราะฉะนั้นน่ะ รีบหนีไปซะ ก่อนที่ฉันจะควบคุมตัวเองไม่ได้อีกครั้ง ส่วนนาย นายเป็นใครวะเนี่ยมาอยู่บนตัวฉันได้ไงเนี่ย แล้วหน้าน่ะทำไมขาวจัง โบกแป้งไปกี่กระป๋องล่ะเนี่ยเหรอ โบกแป้งบ้าบออะไรกันเล่า ฉันใส่หน้ากากต่างหากล่ะเฟ้ย และที่ฉันมาที่นี่นะ ก็เพื่อจะมากำจัดแกนั่นแหละ เอ๋กำจัดฉันงั้นเหรอ โอ้ดีเลยสิ เพราะถ้าฉันตายแล้วก็จะไม่มีใครถูกฉันจับกินใช่ไหม เอาสิ งั้นฆ่าฉันเลย ไอ้ผีผ้าห่มผสมจูออน ฉันไม่ใช่ผีจูออนสักหน่อยนะเฟ้ย แกนั่นแหละไอ้หนอนผีจูออน ฉันจะฆ่าแกเดี๋ยวนี้เตรียมตัวเลย
ฮะ ไม่ได้นะ คุณแบล็คบุ๊ก ไม่ว่ายังไงก็ห้ามทำร้ายเจ้าสโนว์นะคะ หนูขอร้อง
หา นี่ ซาร่า ไอ้หมอเนี่ยนะพูดถูก เขาจะต้องกำจัดฉัน เพราะไม่เช่นนั้นจะมีคนอีกมากมายต้องมาตายเพราะฉัน และเธอก็รู้ดีใช่ไหม ว่าสิ่งที่ฉันเกลียดที่สุดก็คือการกินพวกมนุษย์ เพราะฉะนั้นให้ไอ้ผีผ้าห่มผสมจูออนนี่คะ อะอะอะ ทันใดนั้นเอง เจ้าสโนว์ก็เริ่มมีอาการแปลกไปอีกครั้ง เขากำลังเข้าสู่สภาวะคลุ้มคลั่ง และ
ฮะสโนว์อย่านะ
หิว หิวจุงเบย ฮะ แย่แล้ว แบบนี้เห็นทีต้องใช้พลังอีกรอบแล้วสินะฮึบย่า เอ๋ อะไรกัน พลังหมดงั้นเหรอ บ้าจริง แบบนี้จะทำยังไงดีล่ะ อ้ายหิว หิวจุงเบย
อย่านะ มีสติหน่อยสิ สโนว์ สโนว์ สโนว์
เฮ้ออะนะ นี่ฉันคลั่งอีกแล้วเหรอเนี่ย เจ้าสโนว์กลับมามีสติอีกครั้งในระยะเวลาสั้นๆ มันรีบวางซาร่าลงในทันที แต่ว่าก็ไม่หมดแต่เพียงเท่านั้น เจ้าสโนว์ยังได้คายบางอย่างออกมาจากปากของมันด้วย ซาร่า ดูเหมือนว่าฉันจะใกล้ควบคุมตัวเองไม่ได้แบบถาวรแล้วล่ะนะ ดังนั้นฟังให้ดี นี่คือหัวใจของฉัน มันเชื่อมต่อกับร่างกายของฉันด้วยพลังงานที่มองไม่เห็น แต่ว่า ถ้ามันถูกทำลายแล้วล่ะก็ ฉันก็จะตายในทันที ดังนั้น ซาร่า ฉันทนเป็นแบบนี้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เธอช่วยทำลายหัวใจของฉันให้ทีได้ไหม
อย่ามาพูดบ้าๆนะ สโนว์ไม่เอาหรอก นายน่ะเป็นเพื่อนฉันนะ เพราะงั้นฉันจะไม่ยอมให้นายต้องมาตายหรอก
ซาร่า ฉันไม่อยากเป็นแบบนี้ ฉันไม่อยากกินคน แต่ฉันควบคุมตัวเองไม่ได้ เธอยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ว่าฉันน่ะไม่มีทางเลือกแล้ว ช่วยหน่อยเถอะนะ ช่วยฉันหน่อยเถอะซาร่า เพื่อนกันนะ ถ้ามีคนใดคนหนึ่งเดือดร้อน เพื่อนอีกคนก็ต้องให้ความช่วยเหลือ ไม่ใช่แบบนั้นหรอกเหรอ
เพื่อนกันน่ะ ถ้ามีคนใดคนหนึ่งเดือดร้อน เพื่อนอีกคนก็ต้องให้ความช่วยเหลือ
ซาร่าระวัง อะเวละเฮ้ยปล่อยฉันนะไอ้หนอนผีจูออนปล่อยสิเว้ย
อะไรกัน ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ นี่มันบ้าบอที่สุดเลย เราสองคนน่ะ เราสองคนสัญญากันแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป เราสัญญากันแล้วไม่ใช่เหรอสโน
เอ๋ นี่มันผ้าอะไรเนี่ยซาร่าเธอเอามาพันใส่แขนของฉันทำไมเนี่ย
<laughs> ก็ผ้าแห่งคำสัญญายังไงเล่าสโน ต่อจากนี้ไปเรามาสัญญากันโดยมีผ้าสีฟ้าผืนนี้เป็นพยาน
เอ๋ สัญญา สัญญาอะไรเหรอ
ก็สัญญาว่านับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป เราสองคนจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปยังไงล่ะ
ได้สิเราสองคนจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปฉันสัญญา
<laughs> ขอบใจนะสโน
หิวจุงเบย
แต่ไม่ว่าจะยังไง เมื่อเพื่อนคนหนึ่งกำลังเดือดร้อน เพื่อนอีกคนก็ต้องช่วย เพราะฉะนั้น ฉันขอโทษ ขอโทษนะสโน ยา
เจ้าสโนกรีดร้องออกมาด้วยความทรมานแต่ทว่าแววตาของมันนั้นกลับเปี่ยมไปด้วยความสุข หนอนสะพานตัวใหญ่กำลังจะตายในอีกไม่ช้าต่อหน้าเพื่อนเพียงคนเดียวของมัน และทันใดนั้นร่างทั้งร่างของเจ้าสโนก็ค่อยๆละเหยและสลายหายไป โอ้ยโหยเจ็บก้นชะมัดเลย
ฉันน่ะ ช่วยนายทำตามที่ขอแล้วนะสโน นั่นมัน ฮะ <laughs> ก็ผ้าแห่งคำสัญญายังไงเล่าสโน ต่อจากนี้ไปเรามาสัญญากันโดยมีผ้าสีฟ้าผืนนี้เป็นพยาน
เอ๋ สัญญา สัญญาอะไรเหรอ
ก็สัญญาว่านับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป เราสองคนจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปยังไงล่ะ
ได้สิเราสองคนจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปฉันสัญญา
ขอบใจนะสโน
เอาล่ะ ในเมื่อฉันสัญญากับเธอแล้ว คราวนี้เธอมาสัญญากับฉันบ้างได้ไหม
เอ๊ะ สัญญากับนาย สัญญาอะไรเหรอ
ก็สัญญาว่า ถ้าวันหนึ่งฉันหายไป เธอน่ะ ห้ามอยากตายเพราะไม่มีเพื่อนอีกเด็ดขาดเลย เธอจะต้องใช้ชีวิตอยู่ต่อไปให้ได้ เพราะเพื่อนกันน่ะ แม้ตัวจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ความสัมพันธ์ยังคงอยู่เสมอ สัญญากับฉันได้ไหม
สโน สโน ฉันสัญญา ฉันสัญญาว่าฉันจะมีชีวิตอยู่ต่อไปให้ได้ สโน ฉันสัญญา ฉันสัญญา สโน
และแล้วเรื่องวุ่นวายทุกอย่างก็ได้จบลง แม้ว่าเจ้าสโนจะตายจากซาร่าไป แต่ผ้าแห่งสัญญาผืนนั้นก็จะคอยย้ำเตือนเธอเสมอว่า สัญญาที่ให้ไว้แก่กัน มันจะไม่เคยเปลี่ยนแปลง ส่วนทางด้านของแบล็คบุ๊กเมื่อรู้ว่าไม่มีธุระอะไรที่นี่แล้ว เขาก็เดินจากไป เพื่อทำภารกิจต่อไปในทันที ภารกิจของมือปราบสิ่งลี้ลับ